สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ยูเนี่ยนมอลล์นะครับ นี่เลยเป็นบรรยากาศหน้าห้างยูเนี่ยนมอลล์นะครับ บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน เดินตลาดเนี่ย ตลาดยูเนี่ยนมอลล์เขาจะมีทุกวันนะครับ อยู่ บริเวณด้านหน้าของห้างยูเนี่ยนมอลล์เลย ติดกับรถไฟฟ้านะ เราสามารถที่จะมารถไฟฟ้า ออก ที่ ประตูที่จะมา ลาดพร้าวซอยหนึ่งนะครับ สถานีพหลโยธินนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าห้างนะ อันนี้ก็จะ <laughs> น้อง น้องนี้เป็นสัญลักษณ์ของห้างยูเนี่ยนมอลล์นะ นี่นะครับ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นลาดพร้าวซอยสี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลาดพร้าวซอยหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเดินดู เขาก็จะมีแบบตลาดขายของตอนเย็นนะ ถ้าใครมาก็ จะเริ่มตั้งแต่ประมาณแบบสัก ห้าโมงเย็นเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งละ แต่ว่าตอนนี้ที่ซันถ่ายก็ประมาณ หกโมงเกือบเกือบหนึ่งทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็จะมีร้านค้าแบบเยอะแยะเลย นี่ มีร้านเสื้อผ้า มีฝั่งด้านนี้ก็จะมีเป็นแบบ เอ่อร้าน สร้อย เสื้อผ้าผู้หญิงแบบเยอะแยะเลยนะ ถ้าใครแบบว่าสนใจก็ มาเดินช้อปปิ้งเลือกซื้อสินค้าต่างๆได้นะครับ มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งแบบเนี่ยเสื้อผ้าตัวละ สองร้อยห้าสิบบาท สองตัวสองร้อยหกสิบบาทนะ มีเสื้อผ้า มี เอ่อรองเท้า เอ้ย ถุงเท้าเนี่ย ถุงเท้าตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้สามารถที่จะมาไหว้พระพิฆเนศได้นะครับ เนี่ยพระพิฆเนศอยู่บริเวณ ด้านหน้าห้างของยูเนี่ยนมอลล์ก็มีเหมือนกันนะ ถ้าใครแบบไม่สะดวกไป ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ยูเนี่ยนมอลล์ได้นะครับ นี่ นั่นนี้ก็ ร้านค้า ร้านถุงเท้านะครับ ร้านเสื้อผ้า อันนี้คือบริเวณทางเข้านะครับ ห้างยูเนี่ยนมอลล์ มี ร้านกางเกงด้วย กางเกงขายาวตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะ ราคาแบบไม่แพงนะ มี กางเกงขายาว มีกางเกงขาสั้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เออด้านนี้ก็มีตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ อันนี้คือเป็นแบบตลาดเล็กๆอยู่ตรงหน้ายูเนี่ยนมอลล์นะ เนี่ยมีร้านเสื้อตัวละหนึ่งร้อยบาทก็มีนะครับ เออเห็นนะเนี่ยเสื้อผ้าเยอะแยะ เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราพาเดินดูเนี่ย คือแบบเป็นตลาดอยู่ด้านหน้านิดๆหน่อยๆนะ นี่อันนี้ทั้งร้านหนึ่งร้อยบาท อย่างกางเกงสไลด์ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เสื้อทำงานก็มีนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นเนี่ยเสื้อผ้าของผู้หญิงนะสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยอะไรเงี้ยเต็มเลย กางเกงขาสั้นก็มีด้านนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เอออันนี้เป็นแบบ กางเกงขาสั้นผู้ชายครับหนึ่งร้อยบาทเสื้อหนึ่งร้อยบาท มีชุดอย่างนี้นะมีรองเท้าขายด้วยทุกคนนี่ หนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับถ้าสองชิ้นสามร้อยบาทอืมอันนี้คือเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับของยูเนี่ยนมอลล์ มีวัตสันมีห้างอะไรแบบต่างๆเยอะแยะเลย หรือว่าเราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นสองก็ได้ครับด้านนู้นอันนี้ก็จะเป็น ร้านรองเท้าร้านเสื้อผ้าส่วนมากก็จะเป็นแบบ ของใช้นะ ที่ตลาดนี้ไม่มีของกินนะครับมีแต่ของใช้อย่างเดียว เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า สองร้อย เสื้อผ้าผู้ชายก็เยอะมากเลยนะครับ สามารถมาช้อปปิ้งต่างๆได้อยู่ด้านหน้านะ เนี่ยมี ตัวละหกสิบบาทตัวละหนึ่งร้อยบาทเสื้อตัวละสองร้อยบาทอะไรก็มีนะ ด้านนี้อันนี้ก็ เสื้อผ้า เยอะมากเลย กระเป๋าก็มีนะครับ ดูนี่กระเป๋า เยอะแยะแต่นี้ก็เป็นกางเกงยีนนะกางเกงยีนก็ตัวละสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาไม่แพงนะทุกคน อ๋อเยอะมาก เดี๋ยวเราไปเดินดู พาไปเดินชมบรรยากาศนะเนี่ยกระเป๋า มาค้นๆลื้อๆได้เลยนะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบรองเท้านะครับรองเท้าก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็กางเกงไง แปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทราคาถูกๆนู่น มีเครื่องประดับด้วยยี่สิบบาทห้าสิบบาท อันนี้ก็จะจบละหมดละเนี่ยมันจะมีประมาณเท่านี้แหละตลาดเขาแบบมีนิดเดียว <laughs> แต่ว่าของก็เยอะอยู่นะนี่ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมานะนี่อันนี้คือเป็น เอ็ม อาร์ ที นะครับ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะแล้วก็ เอ่อเดินออกมาเนี่ยก็จะมาเจอกับ ทางเข้านะเนี่ยแล้วก็เจอ บริเวณตลาดตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเอ่ออยู่ด้านนอกใช่ไหมมันอยู่อยู่ตรงนั้นน่ะจะเป็นแบบตลาดที่เป็นเสื้อผ้าเป็นของใช้นะครับ ตรงนี้ อยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินประตูห้านะครับ เนี่ยอยู่ตรงประตูห้านะ อยู่ด้านข้าง เขาจะมีของขายเยอะแยะเลยทุกคนนุ่น มีแบบว่า เอ่อไส้กรอกลูกชิ้นไก่ทอดอะไรต่างๆเยอะแยะเลย ด้านนี้ก็มีแบบพวก ของทงของทอดนะ ร้านน้ำอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย จะอยู่ด้านข้างนะทุกคน หมูปิ้งก็มีนะเนี่ยเห็นนะ หมูปิ้ง หมูปิ้งไก่ปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลย นี่คือบริเวณลาดพร้าวซอยหนึ่งนะครับ นี่เลย เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะ ยูเนี่ยนมอลล์นะ อยู่ เอ่อพหลโยธินสถานีพหลโยธินออกประตูห้านะครับแต่ถ้าใครจะไป จะไป ลาดพร้าวเนี่ยก็คือออกฝั่งตรงข้ามกันหรือว่าจะมาตรงนี้ก็ได้นะครับเดินยูเนี่ยนมอลล์เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินไปตรงข้าม เดินเชื่อมต่อไปกับเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้นะครับสามารถเดินเชื่อมกันได้ระหว่างสองห้างนะ นี่แบบโอ้บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยของขายเยอะมาก ด้านนู้นอันนั้นด้านนู้นจะเป็นลาดพร้าวซอยสี่นะครับลาดพร้าวซอยสี่ก็จะมีแบบร้านขนมจีนเชียงไฮ้มีร้านอาหารหนูนะมีแบบแสงสีมีร้านผับ and restaurant อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เยอะแยะเลย อยู่ฝั่งลาดพร้าวซอยสี่นะครับ อันนี้คือจะไปทางถนนลาดพร้าวนะไปแถวเดอะมอลล์บางกะปิโชคชัยสี่อะไรไปฝั่งด้านนี้นะครับ ถ้า เราหมุนไปด้านนี้หมุนไปฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ห้าแยกลาดพร้าวอยู่ด้านหน้า แล้วก็ สามารถที่จะ เดินตรงไปเนี่ยเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีห้าแยกลาดพร้าวหรือว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวได้นะครับหรือถ้าใครไม่อยากเดินด้านบนเนี่ยลงใต้ดินนะครับลงใต้ดินแล้วก็เดินเชื่อมต่อไป ฝั่งด้านนู้นได้นะครับ ง่ายๆเลย นี่เลยให้ดูบรรยากาศไฟสวยมากเลยทุกคนดูดิ แสงไฟอะไรสวยมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณด้านหน้าห้าง ยูเนี่ยนมอลล์ ช่วงประมาณเกือบเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ มาเดี๋ยวให้ดูด้านนี้อีกนิดนิดหน่อยๆนะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับ นี่ ลาดพร้าวซอยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือของนี่นี่ตรงนี้เห็นไหม ด้านหน้าของเรานั่นคือเป็น ร้านอาหารนะครับคล้ายๆ pub and restaurant เนี่ยมีร้านอาหารเยอะแยะ อยู่ด้านนู้นด้านนู้นก็มีของขายนะ ร้านอาหารก็ยังแบบยาวไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านตัดผมนะครับร้านของกินต่างๆเนี่ยอยู่บริเวณวินมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับอยู่ด้านใน โอเคเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย